สวัสดีค่ะ ดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ คนโสดไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ดูตามศาสตร์ตะวันตกนะ แล้วก็การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นแล้วไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะคะ ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline นะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อ่ะ เรามาเริ่มที่คนโสดกันเลยนะคะ มาคนโสดเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา ชาวราศีพฤษภ เก้าไม้เท้า The Fool แปดเหรียญในบางคนนะ ในบางคนยังยังไม่คิดที่จะมีความรัก อยากแก้ไขปัญหาต่างๆที่ตัวเองมีความเครียดคิดมากสะสมก่อน บางคนเน้นไปในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคง นะ เพราะคุณอาจที่จะคิดว่าคุณเคยทุ่มเทไปในเรื่องของความรักแล้วด้วยแหละ อืม แล้วก็พอใช้ชีวิตโสดก็ ก็แฮปปี้ดีประมาณนี้ด้วยอ่ะ อืม เก้าดาบเจ็ดเจ็ดเด็กถือดาบ มันเหมือนกับปัญหาต่างๆอะค่ะ ตัวคุณอาจที่จะเป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับคนอื่นค่อนข้างเยอะจนไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนด้วย ไม่ค่อยมีเวลาออกไปเจอใครสักเท่าไหร่ หรือบางครั้งนะคะ คุณก็เคย ถ้าอันนี้อาจไม่ทุกคนก็ได้ เจอแต่ความรักที่มัน toxic หรือความรักที่มัน นำพาแต่เรื่องทุกข์ใจมาให้อ่ะ คุณก็เลยตัด อืม อ่ะและในเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกห้า คนโสดจะเป็นยังไง มีคนเข้ามาแหละ ภายใน สามถึงหก เดือน แต่เด่นไปในเรื่องของ เอ่อ พฤศจินะ คนนี้อาจที่จะมีอายุเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณเข้ามาทำให้คุณอ่อนไหว เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณตกหลุมรักหรือคุณอยากมีความรัก แต่ไพ่ The Moon เจ็ดถ้วยมันยังเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้ แต่คนนี้จะเข้ามามีอิทธิพลต่อจิตใจของคุณมากๆ และมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากๆ ถ้าคุณรับเข้ามา การเปลี่ยนชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลย อาจจะได้รับบทเรียน ในความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ สองไม้เท้า The Magician อาจจะเจอกันจากการทำงาน หนึ่ง การทำงาน สอง การเดินทางนะคะ การเดินทาง ที่ทำให้สนิทกัน ใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม กับมาเอ่อปันจากตามหน้าไพ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่การเดินทางท่องเที่ยว อาจจะเป็นในเรื่องของมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานเข้ามาเกี่ยวอ่าหรือเป็นอะไรที่คุณจะต้องไปทำธุระจัดการสะสางที่นั่นนะคะ อืม เด่นมาจากการเดินทางหรือแม้กระทั่งคนที่มีระยะทางเข้ามาด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของออนไลน์ คนคนนี้จะทำให้คุณอยากเข้ามามีความรักจริงๆ เน้นย้ำจริงๆเลยคือถามว่าเป็นโอกาสที่ดีไหม ต้องอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่หาเงินเก่งใช้เงินเก่งด้วย แล้วก็เป็นคนที่ใจป่า เป็นคนนิ่งๆ ไม่มีความหวาน ไม่มีความโรแมนติก หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะโอเคเลย แปดเหรียญหนึ่งเหรียญ เป็นคนตั้งอกตั้งใจทำงานอยู่นะ อืม เข้ามาทำให้คุณลังเลแหละ เพราะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักอะ แต่คุณก็ให้เวลาเขานะ จากตามหน้าไพ่นี่ ราชาถือเหรียญออกมาอีก อืม ก็มีเกณฑ์ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่คุณถูกใจอยู่ เพราะว่าเข้ามาทำให้คุณอ่อนไหวเนี่ย ถูกใจอยู่แล้ว ถามว่าจะสละโสดไหม อืม ขอดูหน่อยนะ คุณจะนิ่งๆ ถามว่าจะสละโสดไหม คุณจะคอยดูท่าทีของเขาอะ ราชาถือเหรียญไพ่ขึ้นราชาถือเหรียญไพ่ขึ้นแปดถ้วย สี่ดาบ หกถ้วย เออ น่า เป็นอะไรที่เด็กกว่า ในการตัดสินใจการคบกันอ่ะ ปันมองว่าตัวคุณชาวราศีพฤษภเองอ่ะ คุณจะยังไม่ตัดสินใจคบ คุณอยากเรียนรู้ไปก่อน อืม สองดาบ อยากเข้าใจในตัวตนของเขาไปก่อน คุณอยากใช้เวลาในเรื่องของความรักครั้งนี้ค่ะ โอเค เขาเข้ามาทำให้คุณอ่อนไหวก็จริงแหละ แต่คุณสองดาบ The Sun คิงถือถ้วย แปดดาบ ราชินีถือไม้เท้า คือมันเหมือนกับคุณตั้งกฎให้ตัวเองอะว่าแบบ แต่เป็นกฎที่ดีนะ ถ้ามีความรักที่มันแบบ ไม่ดีอะอยู่ตัวคนเดียวดีกว่า โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ คนโสด อ่ะ เราไปต่อกันที่ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีพฤษภนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะ เอ่อ ที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง The World หกดาบ เหมือนความสัมพันธ์นี้แต่บางคนอาจที่จะมีในเรื่องของระยะทางด้วยก็ได้ ความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆสักหน่อยมันดูโตช้าจนคุณอยากที่จะ พักในพักเบรก มันเหมือนคุณไม่อยากพยายามแล้วอะค่ะ ถามว่าโอเค เขาเองเขาก็มาทำให้คุณมีความสุข มาทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ มาทำให้คุณมีรอยยิ้ม แต่คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันโตช้ามาก แล้วก็อาจที่จะมีช่วงเวลาที่ห่างหายกัน หรือช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันด้วย แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยอะ เวลาที่คุณต้องแบบว่า อยู่กับอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ มันรู้สึกอึดอัดนะ อยู่ภายในใจ แล้วตัวของเขาอ่ะ เก้าไม้เท้า สามดาบ ราชินีถือถ้วย มันเหมือนกับเขาเองอะค่ะ ตัวเขาน่าจะ คุณน่าจะไปเจอกับคนที่ มีปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตอะ ในบางทีสามดาบคนคนนี้อาจที่จะมีในเรื่องราวของการเจ็บปวดหัวใจ การเสียใจ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสแต่เรื่องของตัวเองอะค่ะ คุณหยิบยื่นอะไรไปให้สักเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยรับนะ มันจะเป็นอะไรที่ปัญหาเดิมๆอะค่ะ มันชอบเกิดขึ้นถึงว่าคุณถึงได้เหนื่อย อืม แล้วบางทีคนนี้ก็เหมือนไม่ได้เปิดหรือโอเพนให้คุณเข้าไปในชีวิตของเขามากนักอะด้วยเหมือนกันนะ เขาเองเขาก็รู้ถึงความจริงใจที่คุณมีกับเขาอะค่ะ แล้วก็ตัวคุณเองคุณก็รู้ว่าเขายังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในตอนนี้ด้วยนะ อืม ไพ่ขึ้นสองถ้วยในตัวคุณ Justice ปันมองว่าที่ผ่านมา คุณ คุณค่อนข้างที่จะเหมือน ทุ่มเทกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คือทุ่มเทเลยแล้วถ้าเขาไม่เห็นค่า คุณก็พร้อมที่จะเดินจาก ถามว่าคุณรักเขาไหมรัก เพราะเขาเองเขาก็มีบางอย่างที่เฮ้ยคุยกับคุณแล้วมันถูกคอ มีความคลิก มีการมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกัน มันเหมือนจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของสถานะระดับหนึ่งแล้วด้วยนะ อืม พูดคุยแบบวนลูปจริงๆด้วย เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ อ่ะ หนึ่ง จะเป็นคนที่ ชอบ จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ชอบให้คุณคอยเติมน้ำ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ เขาจะมีความมั่นหน้า มั่นอกมั่นใจอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น นะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่พูดจาผงผาง พูดจาตรงด้วย เขา เขาโอเคนะกับคือเขารู้สึกดีเลยอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาอะถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ เพราะคุณทุ่มเทให้กับเขาไง แล้วเขาก็แบบรับอยู่ฝ่ายเดียวเลย ความกังวลใจของเขาอะ ปันมองว่า ราชาถือไม้เท้า คนนี้อาจจะเป็นคนบ้างาน แล้วก็เป็นคนที่พูดจาแบบ หูขวานผ่าซากจริงๆ แล้วใช้อารมณ์ที่ผ่านมาเขาน่าจะเคยใช้อารมณ์กับคุณด้วยอะ อืม เหมือนเอาความกลัวอะไรบางอย่างมาลงอยู่ที่คุณนะ คุณน่าจะเคยเจ็บในเรื่องของคำพูด บางทีอะค่ะ ไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างมันต่างกันอยู่อะ คุณเคยพยายามจนคุณเลิกพยายามแล้วอะ แล้วคุณเหมือนรอ รอว่าเขาเนี่ยจะเห็นค่าในความพยายามของคุณไหม อืม อ่ะมา แล้วในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะคะ ในฝั่งของตัวคุณก่อน ในเรื่องของความรัก คุณโฟกัสไปในเรื่องของ การหาเงิน เออ ห้าถ้วยเกิดขึ้น The World เกิดขึ้น คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแหละ จากตามหน้าไพ่นะ คือ คือตัวคุณไม่ ไม่ ไม่อยากสนใจอะไรเขาแล้วซะด้วยซ้ำอะค่ะ เพราะคุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เรียนรู้ให้คุณรักตัวเองและอยู่ตัวคนเดียวให้เป็น แล้วพอคุณอยู่ตัวคนเดียวเองเป็น คุณดันค้นพบว่าตัวคุณดันมีความสุขมากกว่าที่จะคิดเรื่องของเขา นึกถึงเขา เออ ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนแบบโอเคเขาเข้ามาเนี่ยลอยคออยู่ตรงเนี้ย แต่เขาก็แบบ เอ้ย แต่คุณก็แบบ โอเค ฉันขออยู่ในพื้นที่ของฉันก่อน แต่ตัวคุณยังไม่คิดที่จะปล่อยเขาไปนะคะ แต่ปันมองว่าถ้าเกิดอยากทำอะไร อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น ให้พิสูจน์ตัวเอง อืม ส่วนคุณน่ะ มาพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของการหาเงิน การอยู่ได้ด้วยตัวเอง หกเหรียญในตัวของเขาคิดถึงช่วงวันเวลาที่ ตัวคุณนะคะ เคยให้อะไรเขา ให้การดูแล ให้การเอาใจใส่หวีขนแปรงขนคอยทนุถนอมคอยโอบอุ้ม อืม มีความจะประชดประชันอะไรบางอย่างคุณด้วยนะ แล้วคนเนี้ย คุณน่าจะรับรู้อะไร เอ่อ ปานจะบอกว่ามันจะไม่ ไม่ใช่โทรจิต แต่มันเป็นกระแสพลังจิตที่เขานึกถึงคุณน่ะ คนคนนี้อ่ะ พอคุณเริ่มนิ่งนะ เหมือนเขาก็จะเริ่มนิ่งด้วย แต่ไอ้ความนิ่งของเขานั้นน่ะ มันจะเป็นอะไรที่เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา ออกแนวหมกมุ่นด้วย และออกแนวรอข้อความคุณ เวลาที่เขาพูดคุยกับคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน เขาจะคอยดูท่าที แล้วก็ออกไปคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรของเขาเยอะแยะมากมาย ดูการกระทำที่คุณทำต่อเขา แต่คุณแบบ เก้าเหรียญคือ ฉันรวย ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันมีเงิน เออ ประมาณนี้เลยอะ อ่ะมาต่อแล้วเหตุการณ์ เอาคำในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า จะเป็นยังไง ห้าดาบ The Devil ให้ระวังในเรื่องของ การที่ดึงดันการเอาชนะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกมากกว่า อาจจะเป็นตัวคุณด้วยซะด้วยซ้ำนะ ตัวคุณกับตัวเขาอะถึงจะทะเลาะกันยังไงวิ่งหนีกันยังไง ก็วนกลับมาเส้นชัยเจอกันอยู่ดีอะ เหมือนตัดกันอะพยายามที่จะตัดกันนะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดต่างคนต่างแอบดูแอบส่องซึ่งกันและกัน เพราะต่างคนต่างคิดว่าทุอ่า คือคนที่ใช่อ่ะ คนที่เข้ามาเติมเต็ม ความ สมบูรณ์ทางอารมณ์อะ เหมือนในเดือนพฤศจิกาทั้งคุณและเขาอะจะมีเรื่องอ่าบททดสอบอะไรบางอย่าง แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณขอดูหน่อยนะฮะ เขาจะทำยังไงกับราศีคนชาวราศีพฤษภ อัศวินถือไม้เท้าสี่ถ้วย The High Priestess เขาจะนิ่งนะ เขาจะนิ่งแต่ไอ้ภายใต้ความนิ่งนั้นน่ะ เหมือนเขาคาดหวัง คาดหวังให้คุณน่ารักกับเขาคาดหวังให้คุณอ้อนเขาแล้วคุณทำยังไงขอดูหน่อย อ่ะคุณก็มีใจอ่อนบ้างแหละ The Sun ราชาถือเหรียญ แต่คุณจะนิ่งจริงๆคุณจะนิ่งแล้วให้เขาทำอ่ะ มันจะเป็นแบบอะไรที่ ตัวคุณน่าจะรับรู้ หรือ เข้าใจอะไรบางอย่างในตัวเขา แล้วมันทำให้คุณตัดสินใจที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้อ่ะ คุณรู้อะไร The Star คุณรู้อะไร ราชาถือถ้วย หนึ่งถ้วย แต่เป็นอะไรที่ดีต่อใจอ่ะ เหมือนความหวังเกิดขึ้นอีกครั้งในความสัมพันธ์ถึงเขาจะนิ่งแต่ไอการนิ่งของเขานั้นเขาได้เอ่ยความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ อืม ซึ่งมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ทีนี้มันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วแหละในเดือนพฤศจิกายนมันจะเป็นอารมณ์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง passion ที่คุณไอ้ที่เขามีต่อคุณน่ะมันจะเพิ่มขึ้นนะ การเติมเต็มอะอะไรที่มันเคยขาดหายไปในความสัมพันธ์นะคะจะได้รับการเติมเต็มอยู่ The Magician ราชาถือไม้เท้าคนคนนี้รู้ด้วยว่าทำยังไงคุณถึง Strength ไพ่ขึ้น Strength คนคนนี้รู้ด้วยว่าทำยังไงถึงคุณถึงจะใจอ่อนถึงจะเป็นช่วงนิ่งช่วงเงียบเขาจะส่องคุณ ส่องคุณแอบเก็บรายละเอียดว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเขารู้ใจหมด รู้ใจคุณหมดนะคนเนี้ยเขาจะน่ารักขึ้นค่ะคุณจะสัมผัสได้จะมีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นอืมเขาแพ้ทางเวลาคุณอ่อนโยนกับเขาอะมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอยู่นะภายใต้ความ ที่มัน ที่ตัวเขาแบบ เหมือนงอแงเป็นเด็กๆด้วยแหละบางทีโอเคนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอให้ทุกๆคนสุขสมหวังในความรักนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีค่ะ อ่ามาคนมีคู่นะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคนมีคู่ชาวราศีพฤษภสิบเหรียญ สี่ดาบ ราชินีถือไม้เท้า ชาวราศีพฤษภคุณเป็นเหมือนผู้นำทางเรื่องของความรักนะที่ผ่านมาคุณจุกจี้จุกจิกกับคนรักบ้างเปล่าโอเคถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไรความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะมันเหมือนได้มีจังหวะที่ผ่อนคลายกันบ้าง ไม่ตึงเครียดมีความอบอุ่นเกิดขึ้นอยู่ในหัวใจบ้างนะถึงจะมีสภาวะที่มันดู นิ่งๆหรือดูแบบ มันไม่ใช่พักเบรกแต่มันเป็นอะไรที่ เอ่อ ตัวคุณอยากมาโฟกัสในหน้าที่การงานเอ่อการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ส่วนตัวเขาหนึ่งไม้เท้า แปดถ้วย เขาเคยงอนคุณใช่ไหม ในในช่วงแล้วก็เสียอกเสียใจในช่วงที่คุณอาจจู้จี้กับเขาในช่วงที่คุณแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบเฮ้ยเธอทำแบบนั้นสิเธอทำแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเขาพยายามที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีต่างคนต่างอยากเป็นความรักเอ้ยอยากเป็นผู้นำในเรื่องของความรักนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะบางทีเขาก็น้อยใจคุณด้วยที่คุณเครียดหรือกดดันตัวเองมากเกินไปในการทำงานแล้วก็มาถึงในเรื่องของความรักด้วยค่ะ เหตุการณ์เป็นยังไงคะที่ผ่านมา ราชาถือไม้เท้าเออ เหมือนมีคนนึงจู้จี้จุกจิกแล้วก็มีความน้อยใจกันเกิดขึ้น มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆอ่ะหนึ่งดาบ เอาอย่างนี้คนมีคู่ปันมองว่านะคะชาวราศีพฤษภเองบางทีคุณไม่ค่อยมั่นใจหรือน้อยใจหรือเสียใจอะไร ที่เขาไม่ค่อยให้เวลากับคุณด้วยหรือเปล่าตัวเขาเองอ่ะก็เป็นเช่นเดียวกันนะอ่ะเรามาดูเอาคำในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณต้องเลิกระแวงเขาก่อนอ่ะอันดับแรก เหมือนสิ่งที่คุณระแวงสิ่งที่คุณสงสัยอ่ะ บางทีแล้วอ่ะมันก็เกิดจากการคิดมากเกินไปด้วยเหมือนกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะเหมือนคุณเริ่มกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองแล้วมันเป็นอารมณ์ใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆถ้าก่อนหน้าหัวใจมันแห้งเหี่ยวคิดว่าความรักครั้งนี้มันคงไปไม่รอดปันมองว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะกลับมาดีขึ้นตัวเขาเองอะค่ะ เอ่อเก้าดาบ อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือดาบ เหมือนคุณทั้งสองคนจะพูดคุยอะไรกันบางอย่าง พูดคุยอะไรอะไรกันบางอย่างเพื่อเคลียร์ปรับความเข้าใจกันเออเหมือนกับอะไรที่คุณอึดอัดใจอ่ะได้สะสางนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณทั้งสองคนจะพากันไปออกเดท เอ่อสถานที่ที่เคยไปด้วยกันหรือแม้กระทั่งความรู้สึกเอ่อความรู้สึก ที่มันดีอะความรู้สึกที่แบบเหมือนได้รักแรกพบอะเออเกิดขึ้นกับคู่ของคุณกับเขานะคะ เจ็ดเหรียญ เหมือนต่างคนต่างคิดอะ ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้น คิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วยนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาคุณทั้งสองคน อ่า The Devil มันมีความผูกพันซึ่งกันและกัน มีความยึดติดซึ่งกันและกัน อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่เคยเห็นต่างค่ะ เห็นต่างกัน คิดต่างกัน จะดูนะว่าจะเป็นยังไง หนึ่งเหรียญจะกลับมาร่วมมือร่วมใจหนึ่งถ้วยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นอีกครั้ง ต่างคนต่างทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงขึ้นอีกครั้งนะคะ โอเคนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคนมีคู่ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุขโชคดีค่ะ